วันนี้สารพัดเรื่องน่ารู้จะนำเสนอหัวข้อเรื่อง ห้า สิ่งที่อย่าหาทำ ในช่วงเศรษฐกิจโควิดแบบนี้ หนึ่ง อย่าลงทุนหรือ หวาดหวังรวยเร็วโดยไม่มีความรู้ คนที่ตั้งหน้าตั้งตาจะหาเงินให้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยนำความโลภเป็นที่ตั้งอาจนำพาตัวเองไปลงทุนในช่องทางที่หวือหวาโดยไม่มีความรู้เช่น พวกหุ้นปั่นทั้งหลาย ช่องทางการลงทุนที่ไม่ชอบมาพากลเช่น พวกแชร์ลูกโซ่หรือการ หลอก ให้นำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆที่อาจไม่มีอยู่จริง โดยมีผลตอบแทนสูงเย้ายวนใจไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆและเป็นกอบเป็นกำ ในระยะเวลาอันรวดเร็วหรอกค่ะ ที่สำคัญอย่างอย่าลงทุนในสิ่งที่ตนเองไม่มีความรู้เป็นดีที่สุด สอง อย่านำเงินสำรองฉุกเฉินออกมาใช้โดยไม่จำเป็น หก เท่าของรายจ่ายรายเดือน คือเงินสำรองฉุกเฉินขั้นต่ำที่กำหนดไว้ตามหลักการวางแผนการเงินส่วนบุคคล วัตถุประสงค์หลักคือเป็นเงินที่จะสามารถนำมาเยียวยาเรื่องฉุกเฉินต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นตกงานประสบอุบัติเหตุ ธุรกิจประสบปัญหาและอื่นๆอีกมากมาย บางคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินหรือธุรกิจแต่นำเงินส่วนนี้มาใช้เมื่อถึงคราวเกิดปัญหาจริงๆก็ไม่เหลือเงินสำรองไว้ใช้ สาม อย่าค้ำประกันให้ใครเป็นอันขาด ข้อนี้อย่าว่าแต่ในยามเศรษฐกิจไม่ดีเลยบางคนตั้งปณิธานไว้จะรักกันแค่ไหนก็จะไม่ค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด หลายคนต้องเจอบทเรียนชีวิตสะดุดจากการค้ำประกันให้ผู้อื่นเข้าข่ายเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ รองนั่งแต่เอากระดูกมาแขวนคอเพราะการค้ำประกันคือการสัญญาว่าบุคคลหนึ่งจะชดใช้หนี้แทนลูกหนี้หากลูกหนี้ไม่ยอมชำระหนี้หรือไม่สามารถชำระหนี้ได้ สี่ หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ใหม่อะไรเหนือความจำเป็นพักไว้ก่อนเถิดค่ะ ไม่ว่าคุณจะวางแผนเปลี่ยนรถคันใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมหรือซื้อบ้านหลังที่สองไว้ตากอากาศ เพราะตอนเศรษฐกิจอ่อนแอแบบนี้อะไรก็ไม่สามารถเกิดอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถนอมเนื้อถนอมตัว อย่าเพิ่งสร้างหนี้ใหม่ให้เป็นภาระเลย จะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบ ห่วงหน้าพะวงหลัง ห้า พักไว้ก่อนหากคิดจะลงทุนเพิ่มในยามเศรษฐกิจไม่ดีแน่นอนกว่าการค้าขายหรือผลกำไรย่อมลดลงผู้ประกอบการทั้งหลายต่างคิดหาหนทางที่จะเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นเพื่อดึงยอดขายและกำไรกลับมา หนึ่งในวิธีการเพิ่มกำไรคือการลงทุนเพิ่มจะเป็นการเปิดสาขาใหม่เพื่อเพิ่มยอดขายหรืออย่างอื่นที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก ตรงนี้ขอบอกว่าพักไว้ก่อนดีกว่า ควรเผื่อใจเอาไว้ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ อย่าไปให้โอกาสใครเกินสองครั้ง ดูฟังจบแล้วถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสารพัดเรื่องน่ารู้ตอนต่อไปได้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมากค่ะ